ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมสาธุชน ที่มาร่วมสวดมนต์ทำวัดปฏิบัติธรรมในวันนี้ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ถือว่าเป็น วันมหาสงกรานต์ เป็นวันที่มีความสำคัญ ที่เราเรียกว่า วัน เถลิงศก ญาติโยมทุกท่าน ท่านทั้งหลาย วันพรุ่งนี้ ก็จะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งตามความเชื่อ ของชาวล้านนา ทางเหนือเรียกว่าวันปากปี ในวันปากปีก็หมายความว่าวันเริ่มต้น ปีใหม่ วันพรุ่งนี้ทางล้านนาจะมีขนบธรรมเนียมประเพณีหลายอย่าง ในตอนเช้าก็จะมีการสะเดาะเคราะห์ หรือว่าสะเดาะนพเคราะห์ ทางเหนือเรียกว่าส่งเคราะห์ ก็หมายความว่าให้เราท่านทั้งหลายนำเสื้อผ้ามารวมกันแล้วก็ทำกระบัด ทางเหนือเรียกว่าสตวง ในสตวงหรือว่าในกระบัดนั้นก็จะบรรจุเครื่องคาวของหวานตามความเชื่อ จากนั้นก็จะให้มัคคนายกปู่อาจารย์ได้โอกาสเวนทาน เพื่อที่จะสะเดาะเคราะห์กรรมทั้งหลายทั้งปวงให้ออกจากตัวของเราท่านทั้งหลาย เป็นธรรมเนียมปฏิบัติแบบล้านนา ท่านทั้งหลายการทำเช่นนี้ ถ้าหากว่าเราจะวิเคราะห์ตามหลักแห่งพระพุทธศาสนา ก็หมายความว่าเริ่มต้นปีใหม่ ให้เรานั้นนำสิ่งที่เป็นอัปมงคลออกจากตัวจากตน อัปมงคลในที่นี้ก็คืออกุศลกรรมทั้งหลายทั้งปวง ให้นำออกห่างจากจิตใจของเราจากร่างกายของเรา และได้ให้เพิ่มพูนยังสติปัญญา หาสิ่งที่เป็นมงคลกุศล ให้เกื้อกูลอยู่ในจิตใจของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เป็นคติความเชื่อที่แฝงอยู่ในประเพณีโบราณโบราณ ประการสำคัญวันพรุ่งนี้ชาวล้านนาเชียงใหม่ ก็ยังถือว่าเป็นวันสูมาคารวะสะเกล้าดำหัว นั่นก็หมายความว่าผู้น้อยไม่ว่าจะเป็นพระเถรเณรชี หรือว่าคฤหัสถ์ญาติโยมก็จะไปสูมาคารวะสะเก้าดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะมีการไปคารวะขอขมาลาโทษอย่างพระเถรานุเถระในจังหวัดเชียงใหม่หลายรูปด้วยกัน โยมที่เป็นผู้ที่มีอายุน้อยก็จะไป สูมาคารวะสะเก้าดำหัวบุพการีพ่อแม่ ได้เตรียมน้ำขมิ้นส้มปอยเตรียมเสื้อผ้าอาภรณ์ไปมอบไปคารวะไปขอขมาแล้วก็ขอพรจากท่านทั้งหลาย ในการนี้การสูมาคารวะนั้นเป็นการไปขอขมาลาโทษ ช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเราอาจจะติฉินนินทาไม่ว่าจะด้วยวาจาที่ดีหรือไม่ดีก็ตามจะคิดอะไรที่มันไม่ดีก็ตาม จะทำอะไรที่มันไม่ดีก็ตามเพื่อไม่ให้เป็นการประมาทในพระรัตนตรัยในพระเถระในผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะไปขอสูมาคารวะขอขมาลาโทษ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะอดโทษยกโทษให้ ก็แสดงให้เห็นว่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีเมตตาต่อบรรดาลูกหลาน แล้วก็ยังอวยพรปีใหม่ก็เป็นภาษาล้านนาบ้างเป็นภาษาที่สุภาพอ่อนหวานตามความถนัดของแต่ละท่าน เราจะเห็นว่าประเพณีวัฒนธรรมแฝงไว้ด้วยคติธรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างมากมายถ้าหากว่าเราคิดด้วยสติปัญญา คิดอย่างรอบคอบเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่ใช่เป็นการสนุกสนานรื่นเริงประการเดียวเป็นคติความเชื่อประการเดียวแต่มีคติธรรมแฝงอยู่ วันพรุ่งนี้เราจะเห็นคารวะธรรมในบรรดาลูกหลานในบรรดาผู้ที่มีอายุน้อยกว่าก็จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เราจะเห็นเมตตาธรรมในผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาต่อบรรดาผู้น้อยหรือว่าลูกหลานที่เข้าไปขอสูมาลาโทษเข้าไปขออโหสิกรรมไปขอพรในวันพรุ่งนี้เป็นความงดงามทางพระพุทธศาสนาที่หาชมได้ในประเทศไทยในบ้านเราเมืองเราเท่านั้นที่อื่นก็จะไม่มีขอให้ท่านทั้งหลายได้รำลึกนึกถึงคุณงามความดีรำลึกนึกถึงหลักธรรมที่แฝงอยู่ในประเพณีวัฒนธรรมอันงดงามเหล่านี้เราก็จะได้เป็นผู้จรรโลงซึ่งพระพุทธศาสนาจรรโลงซึ่งประเพณีวัฒนธรรมอันงดงามให้สืบทอดต่อไป วันนี้อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยอันได้แก่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ